เล่นส่งการอย่างมั่นใจห่างกายฟ้าหนากลระเต็มหน้าสิวริ้วรอยหน้าดำนะหน้าคล้ำหน้าหมองเซ็ตครีมสมุนไพรหน้าใสต้อนรับซัมเมอร์ครับทุกคนซัมเมอร์นี้หรือว่าหน้าร้อนนี้ครับห่างกายฟ้าหนากระเต็มหน้าสิวริ้วรอยเล่นส่งการอย่างมั่นใจและเรื่องหน้าใสยกให้เฮิร์บโกดูแลครับ เซตนี้มีชื่อว่าเซตมีโชคมีรวยครบทุกฟังก์ชันครบทุกมิติบทุกขั้นตอนของการดูแลผิวหน้าจะได้สบู่50กรัม1ก้อนเซรั่มอาหารผิว15 ml 1ขวดครับครีมหน้าใส15กรัมอีก1กระปุกกระแดดลดฝ้าลดกะขนาด5กรัมอีก1หลอดและยังไม่หมดท่านี้ครับชิ้นที่5ลูกค้าสามารถเลือกรับได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเลือกรับเป็นเซรั่มมะเร็ดอกบัวตัวนี้ครับช่วยเรื่องริ้วรอยจุดด่างดำรอยดำเรกรจากสิวขนาด15 ml 1ขวดใช้นานที่3 0วันหรือว่าาาจะะเเลลลือกกกกรรรััับบป็นนนนคคีมมแดดดด้้ข15 SF50A3 ตว ทาเป็นประจำเช้าเย็นฝ้ากะจาลองเชัดเจนครับเลือกรับได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับยาทั้งหมดจะรวมกันเป็น5ชิ้นครับจากราคาเต็ม2480บาทแอปร้อนถผาต้อนรับซัมเมอร์แบบนี้เหลือเพียงแค่1 0 9 9กบ,บาวทเท่านั้นครับลดไปเยอะมากลูกค้าใครไม่อยากมีฝ้ามีกะอยากเล่นน้ําส่งการอย่างมั่นใจก็อยากสวยใสยไปตลอดการเซตนี้มีพร้อมจําหน่ายแล้วสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจาหน่ายของ Herb Gold ทั่วประเทศนะครับเพราะเราคือกิมสูนยพน้าใสอันหนึ่งอยากหน้าใสาต้อง Herb g o l เท่านั้นนะครับ